บ้านผมมันเป็นบ้านนอก ถ้าซื้ออะไรเป็นร้อยโลจะไม่มีให้นะครับผมต้องสั่งล่วงหน้า สองถึงสาม วันเลยครับ เลยสินค้าได้แค่ไหนก็ทำแค่นั้นจัดส่งไปก่อน จะส่งผมจัดส่งให้ตามคิวนะครับผมรัดคิวไม่ได้นะครับที่รอไม่ได้ตัวนี้ทักหาผมนะครับเดี๋ยวผมโอนเงินคืนให้นะครับนี่ก็ได้แค่ สามสิบ กว่าบ้านครับผมถัดไปกว่าจะมีการจัดส่งอีกก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับสินค้ากว่าจะมาผมสั่งแคบหมูไปสองร้อยโลครับชุดนี้ผมสั่งไปหนึ่งร้อยยี่สิบโลไม่พอกันครับหมูผมก็จะทำใหม่และทอดใหม่จัดส่งทันทีครับพริกผมก็จะทำใหม่และก็จัดส่งให้ครับที่ผมทำผมทำจะไม่ให้ค้างนะครับทำปุ๊บจะรีบจัดส่งให้ทันทีครับกว่าจะถึงบ้านลูกค้าก็ สองถึงสาม วันได้ครับตัวผมเองก็กะสินค้าไม่ได้ทำแต่ละชุดผมก็ไม่แน่ใจว่าได้กี่ชุดได้กี่บ้านสินค้าผมสั่งไปสองร้อยโลแต่มันไม่ถึงสองร้อยโลละครับพริกตอนนี้มันก็แพงขึ้นครับผมแม่ค้าพ่อค้าก็บอกว่าต้องสั่งล่วงหน้าสามวันถึงจะมีสินค้าให้ครับไม่ว่าผมไปซื้อปุ๊บก็มาทำได้เลยนะครับแต่ละชิ้นผมซื้อเยอะผมต้องสั่งล่วงหน้าเขาก่อนครับไม่สามารถทำให้ครบทุกบ้านในครั้งเดียวกันได้ครับผมผมเองขายของผมก็อยากได้ทุกออเดอร์ครับอยากโอนเงินคืนหรอกครับผมแต่ทำยังไงได้ครับเพราะสินค้าของผมมีจำนวนจำกัดชุดและก็ในแต่ละครั้งที่ทำครับหนังหมูกับพริกมันหาง่ายผมก็จะทำครั้งเดียวจัดส่งให้ครบทุกบ้านเลยครับสำคัญผมจ้างลูกน้องด้วยผมก็จะจ้างครั้งเดียวก็จบครับมันไม่ได้เป็นตามที่เราคิดนี่ไงครับแคบหมูที่ซื้อผมไปต้องทอดอีกรอบหนึ่งนะครับทอดแคบหมูให้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ทอดเองนะครับตั้งไฟน้ำมันร้อนๆเลยนะครับผมแล้วค่อยใส่ลงไปนะครับแคบหมูที่เราทอดมันก็จะฟูขึ้นอีกครับทอดแคบหมูเสร็จเรียบร้อยรสดีตามเลยครับผมอย่าใส่เยอะนะครับสามารถทานคู่กับน้ำพริกได้เลยนะครับตรงนี้เลยครับเป็นเมนูที่เข้ากันดีมากๆน้ำพริกที่ซื้อผมไปมันจะมีปลาจ่อมที่ผมแถมให้นะครับจ่อมตัวนี้แหละครับละลายน้ำพริกอย่าใส่เยอะนะครับเพราะปลาจ่อมมันเค็มเปรี้ยวก็บีบมะนาวไปหน่อยนะครับแล้วก็ผสมพริกผมก็ผสมไปหมดแล้วนะครับผมไม่ต้องใส่อะไรเลยทานได้เลยครับถ้าอยากให้น้ำพริกอร่อยมากขึ้นผมแนะนำให้ผัดนะครับผมใส่น้ำมันนิดหน่อยแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆจนให้น้ำพริกแห้งไปเลยนะครับกับอะไรก็อร่อยครับผมสำหรับน้ำพริกนะครับตอนนี้ผมยังรับออเดอร์อยู่นะครับผมถ้าใครอยากทานทักหาผมได้เลยนะครับถ้าทางตอตอจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยครับทางบ้านฟ้าก็สามารถทักหาผมได้เลยครับผมเช็คและแพ็คสินค้าเองผ่านมาผมไม่ได้เช็คและก็ไม่ได้แพ็คเองสั่งชุดใหญ่ก็ได้ชุดเล็กบ้านสั่งแคบหมูกับน้ำพริกก็ได้น้ำพริกตัวเดียวแคบหมูไม่ได้ผมก็จัดส่งสินค้าตกค้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องเสียค่าส่งอีกสองร้อยบ้านกระปาเท่าไหร่แล้วครับนี้ผมต้องเช็คเองและจัดเองแล้วครับตอนนี้น่าจะไม่ให้ใครทำครับผมนอกจากตัวผมเองผมก็มาถึงสาขาจัดส่งแล้วรีบเอาสินค้าลงออกจากรถทันทีสินค้าแต่ละชิ้นที่ผมจัดส่งผมมีประกันให้ทุกชิ้นนะครับขอบคุณทุกๆบ้านและขอบคุณทุกๆคนและขอบคุณขอบคุณผมไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณครับคุณที่เชื่อใจและขอบคุณที่มาอุดหนุนผมและขอบคุณที่ยังรอสินค้าของผมไม่ว่าจะนานแค่ไหนคนบอกว่ารอได้ขอแค่อย่าตกหล่นเท่านั้นก็ไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณจากหัวใจของผมเลยครับกล่องผมจะแปะสติกเกอร์สินค้าไปถึงผมแนะนำให้อัดวิดีโอก่อนแกะนะครับเอาสินค้ามาเคลมผมแนะนำเอาวิดีโอ มาให้ผมดูด้วยนะครับถึงจะเคลมสินค้าให้นะครับผมถ้าสินค้าเสียหายสินค้าทุกกล่องผมจะส่งรถแช่แข็งไปนะครับถึงหน้าบ้านเลยครับผมสิ่งทุกอย่างที่ผมไม่เคยทำแต่ทุกคนให้โอกาสผมได้จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเก่งได้มากที่สุดที่ทุกคนไว้ใจโอกาสผมได้ทำครับผมก็แปะสติกเกอร์หน้ากล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับค้าก็พร้อมเดินทางเย็นนี้ครับผมถัดไปมีการจัดส่งประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผมหรือเร็วกว่านี้นะครับถ้ามาไวผมก็ทำจัดส่งได้ไวนะครับผมถ้าสินค้ามาช้าผมก็จัดส่งตามนั้นเลยครับช่วงนี้เสียงผมเปลี่ยนนะครับผมไม่สบายนิดหน่อยครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมผมกินยาและจะรักษาตัวเองให้หายให้ไวครับวันนี้พาตัวเองมานั่งจิบบรรยากาศสักหน่อยครับเพราะช่วงนี้บรรยากาศโคตรดีมากๆครับสิ่งที่ผมทำมันเหนื่อยมากๆเลยนะครับผมแต่มันมีความสุขตรงที่เราได้มาอยู่ที่บ้านครับได้เห็นได้สัมผัสได้บรรยากาศได้อะไรหลายๆอย่างไม่มีที่ไหนเหมือนนอกจากบ้านเราครับพาตัวเองมาใช้ชีวิตอยู่บ้านที่มาแก้และติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกชีวิตเราก็จะใช้ชีวิตง่ายขึ้นครับนี้ผมใช้ลูกชายผมหนักมากๆวันนี้เอาน้องมาล้างทำความสะอาดสักหน่อยครับรถใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าครับชั่วโมงกว่าผมไลฟ์สดขายน้ำพริกได้ประมาณสามสิบกว่าบ้านครับชีวิตของผมในแต่ละวันผมจะใช้ให้คุ้มค่ามากที่สุดครับทำความสะอาดลูกชายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขับรถไปเมืองไปซื้อลังพัสดุมาครับผมเต็มคันรถเลยครับทั้งหมดนี้ข้างหน้าด้วยนะครับผมก็เกือบ สี่พัน ครับพริกล็อตนี้ก็เป็นล็อตสุดท้ายแล้วว่าจะเอาอีกสักสามสิบบ้านครับผมเป็นร้อยกว่าบ้านครับจากจุดเล็กๆเดี๋ยวทุกอย่างมันจะวิ่งหากันเองครับผมไม่เรียนรู้วันนี้วันข้างหน้าผมก็ต้องเรียนรู้ครับคุณทุกคนที่มาเป็นครูให้ผมให้ผมเจอปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่ตัวผมไม่เคยเจอมาก่อนปัญหาทุกปัญหาที่ผมเจอถ้าผมไม่เจอวันนี้วันข้างหน้าผมก็ต้องเจอ